กันแดดซองที่กันน้ำกันเหงื่อที่ปังที่สุด นี้เลย KAUV SuperBlock Fluid Protector SPF 50+ PA 3+
กันน้ำกันเหงื่อ Super Block คูณ2ที่เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยมากแดดเหงื่อไหลก็ไม่เป็นคราบ
ออก
ตัวนี้เขาเป็นกันแดดเนื้อ fluid นะคะ ที่จะมีส่วนผสมของ mung bean ถั่วเกาหลีที่เขาจะช่วยแบบลดความเครียดของผิวจากแสงแดดและก็มลภาวะนะคะ แล้วเขาก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนทาเยอะแค่ไหนก็ไม่วอกอ่ะทุกคนสังเกตดูก็เกลี่ยง่ายมาก
คือ แล้ว
แถมเขาให้ความรู้สึกที่เบาสบายผิวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ทาได้ทั่วหน้า
แถมซองนี้เนี่ยเขาทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ
เราต้องทา
กันแดดทุกวันนะทุกคน แดดประเทศไทยร้อนแสบผิวไปหมดถ้าเป็นสิวไม่ทากันแดดนะคะ
ยิ่งทา
สังเกตได้เลยว่ารอยดำสิวหายช้ามากและนี่คือเราลองสเปรย์น้ำบนผิวนะคะ
อ่ะ
สังเกตได้ว่าเป็นคราบแล้วก็ไม่เยิ้มเลยนะคะ
ไม่
เหมาะกับหน้าร้อนนี้มากๆ แถมราคาดี
กันแดดต้อง KA Super Block คูณ2หน้าตัวเอาอยู่
อยากมีผิวสวยต้องไปตามพิกัดตามนี้ CJ 9 Beauty ร้านเครื่องสำอางทั่วไป รุ่นใหม่เป็นฝาหมุนแบบนี้เลย